เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ โตโยต้าครับโตโยต้า3ห่วงทนหายห่วงครับสมฉายาเลยเครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นครับคันนี้เกียร์ออโต้เข้านิ่มเข้าครบทุกเกียร์สีสันก็ยังสวยครับยังสวยเงางามตามรูปนี่ครับ พร้อมใช้เดินทางไกลได้สบาย ภาษี68รถสวยครับไปขับเที่ยวครับใช้งานครับเดินทางได้ สวยรอบคันนะครับ 29,500 บาทเท่านั้นเองไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของได้เลย ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก พิกัดดูรถอยู่ตัวเมืองกาญนะครับ สนใจติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ